มีเท่าไหร่ก็หมดค่ะ สวัสดีค่ะผู้ช่วย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้พามาดูผลงานนะคะ ใบก้ามปูที่ถูกหมักแล้วนะคะ ลักษณะใบจะเป็นยังไง เพราะมีพี่ๆถามมาเหมือนกันนะคะ รอบส่งรอบต่อไปคือวันจันทร์ที่ 17 มีนาคมนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับพี่ๆที่ต้องการใช้ในรอบประจำเดือนประจำสัปดาห์ช่วงนั้นนะคะ สั่งจองไว้ได้เลย เพราะว่ารอบนี้น่าจะมีสักแค่ 20 กระสอบค่ะนะ เพราะว่าให้พี่ๆสั่งจองกันทุกรอบหมดทุกรอบจริงๆค่ะอะรอบนี้ 17 มีนาคมวันจันทร์นะคะ นี่ พามาดูเขาเรียกว่าคุณภาพจริงๆค่ะ เป็นการย่อยของใบก้ามปูที่ไม่ผ่านน้ำยาหมักอะไรเลยเร่งเร่งเร่งหมักอะ่ะไม่ได้ใช้เลยค่ะ แต่ตรงเนี้ยจะหมัก ราดีที่เป็นไตโคโดมานะคะ กับใบไว้นี่ ลักษณะใบเขาจะออกซุยๆนี่เอาให้ดูนะ ให้ดูเป็นชิ้นงานเลยเห็นไหมคะ นี่ ไม่ถึงกับยุ่ยจนแบบว่าย่อยเร็วมาก แล้วก็เป็นลักษณะใบที่พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ นี่ ต้นไม้ชอบมาก นี่ค่ะ มาขอสั่งจองรอบวันจันทร์ที่ 17 มีนาคมนี้อีกแค่ 20 กระสอบค่ะ มาเป็นรอบๆนะคะ เพราะว่าที่สวนก็หมักใช้เองด้วยเนาะชอย
ใช่ค่ะ
ไม่พอค่ะ ยังมีอีกหลายกระถางเยอะมากๆ ที่ต้องใช้ใบก้ามปูแบบนี้เท่านั้นค่ะ นี่ เสน่ห์จันทร์ชอบต้นไม้ชอบค่ะ หมักไตโคโดมาราดีจ้าคุณภาพสูงค่ะ แบบนี้เลยค่ะ